ช่วงตามดูผู้แทนเขต 5 สงขลา พรรคประชาธิปัตย์ นายกชาย สส.เดชอิศม์ ขาวทอง
ให้รับปากพี่น้อง ตั้งแต่เดือน 2 เดือนที่แล้วผมมาที่นี่ พี่น้องว่านายกชาย เราเดือดร้อนเรื่องบ่อขยะ บางคนไม่แหลง บางคนเข้าใจว่า เอ๊ะ นายกชายดีกับบ่อขยะ เราไม่อันบอก ซากว่าไม่เป็นความลับ นายกชายทำได้ ถ้าปรากฏเราเห็นในไลน์ ไอ้มีคนคนหนึ่งครับ ก็คล้ายๆ ว่า เหมือนผมมาแสดงละครลิงที่นี่ ไม่จริงหรอก เนี่ยพี่น้องครับ แต่ผมมีภูมิต้านทานสูง ไม่ปรือผมพบมามากเลย แต่ก็อยากบอกพี่น้องพวกเรากันว่าให้กำลังใจนะครับ ผมนี่บอกตรงๆ นี่ ได้ผมเบี้ยในเป้า ยังมั่งไม่มั่ง แต่หัวใจผม ความตั้งใจ ความจริงใจผมนี่เกิน 100% ทุกเวลาทุกนาที ถ้าผมตั้งใจทำอะไรแล้วผมต้องให้จบ ต้องให้สำเร็จ ผมมาเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทย ไม่ใช่แก้ปัญหาเฉพาะในเขต 5 ผมเดียว ผมต้องดูแลพี่น้องทั้งประเทศ ผมต้องดูแลพี่น้องทั้งจังหวัดสงขลาผมที่มีความเดือดร้อน เพราะฉะนั้นพี่น้องบายใจ พี่น้องวางใจผม ต่อเดี๋ยวปัญหาให้พี่น้องบอก ถ้าบางคนเกรงใจไม่อาจบอก เขียนครับ ผมแบบกำลับ เขียนส่งให้ผม ส่งวันนี้ก็ได้ อีก 5 วันก็ได้ ต่อใดก็ได้ ผมมารับเองก็ได้นะครับ เพราะผมเข้าใจดี พี่น้องเพิ่งมาเห็นผมมานี่ บางคนว่า เอ๊ะ โอ้ นายกชายมาจริงกี่เปอร์เซ็นต์ อาจจะไม่ถึง 50% เดี๋ยวพี่น้องผิดหวังหลัก ผมเรียนกับพี่น้องว่า ผมตั้งใจจริงครับ พี่น้องเห็นป้ายผมไหมครับ กลางถนนเต็มไปหมด ผมจะเอาเอกราชทางสิ่งแวดล้อมคืนมาให้พี่น้องสงขลาให้ได้ ใส่ผมใช้คำนี้ ผมเป็นลูกสงขลา เกิดในจังหวัดสงขลา ผมเริ่มต้นด้วยการว่ายน้ำในคลอง จับปลาในคลอง หลบจากโรงเรียนกันไปหาปลาในคลอง แต่วันนี้พอผมโตขึ้น มาเป็นนักการเมือง ปรากฏว่าหลบไปบ้านที่คลองผมนี่ว่ายน้ำไม่ได้แล้ว ปลาก็ไม่มีแล้ว น้ำเสียเต็มไปหมด แถมน้ำเสียเราเนี่ยครับ ไหลไปลงทะเลสาบสงขลา ผลที่ตามมาทะเลสาบสงขลามันก็ตื้นขึ้น ตื้นขึ้นเรื่อยๆ ปลาสัตว์น้ำมันก็หมดลงไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ แล้วถ้ารุ่นผมไม่มาคิดที่ต่อสู้มาแก้ไข และอีก 10 ปี 10 ปีข้างหน้าลูกหลานพวกเราอะ เกิดมาอยู่หรือดิ ทะเลสาบนี้อาจจะเหลือแต่ตำนาน อาจจะเหลือแต่ทะเลสาบ เหมือนทะเลทรายครับ ไม่มีปลาสักตัวก็ได้ เพราะฉะนั้นผมก็เลยแก้ปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมมาโดยตลอด ครั้งแรกที่ผมได้รับเลือกเป็น สส. ถ้าพี่น้องจำได้ ที่วัดบางศาลาที่ปลาตายผมมาวันนั้นกกต.ไม่รับรองผมดี แต่ผมถือเอาความเดือดร้อนของพี่น้องผมนี่ผมนั่งแลอยู่ไม่ได้แล้ว ผมมา ผมประกาศบนเวทีทุกเวทีเพื่อเป็นสัญญาประชาคมให้พี่น้องเห็นว่า ผมต้องเอาเอกราชทางสิ่งแวดล้อมคืน ผมขอความร่วมมือจากโรงงานทุกโรงงานซึ่งคุยกับผู้ว่ากับรองผู้ว่าคุยกับแม่ทัพเดี๋ยว ว่าให้นัดโรงงานทุกโรงงาน มานั่งคุยกัน มาทำ MOU กันกับผู้นำท้องถิ่น กับพี่น้องประชาชนว่าคุณ ต้องไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมข้อที่สองผมต้องเอากฎหมายไปขอ มาบังคับลงโทษ ให้สะสมจริงๆไม่ใช่คุณปล่อยน้ำเสียจากโรงงานลงมาในคลองปลาตายลอดคลอง แต่พอดีอุตสาหกรรมจังหวัดปรับแค่200,000นี่ครับ มันไม่คุ้มค่ากับความเสียหายที่เกิดขึ้น น้ำปลาระบบนิเวศถูกทำลายลอดคลองครับ แต่โรงงานถูกปรับ200,000มาเนี่ยมันไม่ยุติธรรมกับพวกเราครับ เป้าหมายผมมันไม่อยากปิดโรงงานครับ แต่เป้าหมายผมคือให้โรงงานอยู่ได้ แต่พี่น้องประชาชนของผมตาดำๆต้องอยู่ได้กันนะครับ ไม่ใช่พี่น้องอยู่สมัยรุ่นโปยาตาทวดของพี่น้อง แต่มาวันนี้โรงงานไม่ว่าโรงงานขยะหรือโรงงานอะไรก็แล้วแต่ พอมาอยู่แล้วพี่น้องต้องอพยพดีนี่ ผมถือว่ามันไม่ยุติธรรมกับพี่น้องผม เพราะผมมาเป็นผู้แทนของพี่น้องพี่น้องไปตากแดดตากฝนไปหาเสียงให้ผม แล้วผมมาแก้ปัญหาเรื่องปัญหาให้พี่น้องไม่ได้นี่ แล้วพี่น้องมาเสียเวลาเลือกผมใส่ พี่น้องมาเสียเวลาเลือกสสประชาธิปัตย์ใส่